สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ โอ้โหเสียงมากันใหญ่เลยทีเดียวนะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะฮะในสองจังหวัดคือกาญจนบุรีกับสมุทรสงครามนะครับเล่นนี่สนุกอยู่จังหวัดเดียวเลยครับกาญจนบุรีสมุทรสงครามบอกโอ้โหไม่เอาเลยไม่เล่นเลยรอให้มันหมดวันคือเมื่อวานนี่เริ่มต้นวันใหม่มาแล้วถึงเวลาของสมุทรสงครามอะไรนะ
จะเล่นให้ดู จะเล่นให้ดู
ตกลงบวชป่ะครับ
ฮะ
ถ้าผิดอ่ะ
ผิดบวชนะครับ
บวชนะ
ครับ
ตอนนี้กาญจนบุรีนำอยู่สองต่อศูนย์นะต้องการสี่ข้อเขาได้ไปแล้วสองนะครับอ่ะข้อนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเวลานี้นี่ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะ กระแสแรงเหลือเกินเรื่องราวของละครเวทีอันยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical นะครับโอ้โห สุดยอดความแรงเลยเราต้องไปเชื้อเชิญเข้ามาปรากฏตัวให้เราดูหน่อยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขอเชิญพบกับสิ่งสิ่งนี้ก่อนนะครับ เชิญเลยครับมา
ฟ้าฟ้าเตือนหมู่ดาวบอกกับเดือนแล้วเตือนตะวัน เหนื่อยไหม ฟ้าเป็นห่วงจันทร์ถ้าเหนื่อยกัน พักลงคงดี
ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมาเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ แขนแขนชวนปลือตา บอกเข่าบอกขา แล้วชวนสะดือ อ่อนล้าไม่เพลียบ้างหรือฝากบอกมือพักกันเป็นไร ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเราทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมาเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
ฮ่า ขอบพระคุณขอบพระคุณครับเชิญสามท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากนะฮะคุณนัทคุณมิ้นคุณโบเนี่ยนะฮะมาอยู่ทางด้านนี้ยังไม่ให้ไปไหนเพื่อจะบอกข่าวนิดนึงว่าเวลานี้กระแสแรงเหลือเกินแล้วเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้เต็มชุดเต็มที่นะฮะมีเรื่องราวของเสื้อผ้าคอสตูมมีเรื่องราวของการแสดงเยอะแยะมากมายกับบทเพลงนะ The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical บึ้มเลยโดยเอาเพลงเฉลียงมาเพื่อที่จะบรรยายออกมาเป็นเรื่องราวของละครเป็นเรื่องราวของเสียงเพลงต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ถ่ายทอดมีการผูกเรื่องความรัก เรื่องราวของการต่อสู้เรื่องราวของการปกครองนะฮะวันที่เท่าไหร่นะสอง สิบแปด เดือนหน้านี้เองนะฮะเดือนตุลานี้เขาเล่นกันไม่เยอะเล่นสิบห้ารอบถ้าบัตรราคา สามพันห้าร้อย อย่างนี้อยู่ใกล้ๆเหงื่อกระเด็นมาโดนนะฮะอย่างเงี้ยถือว่า สามพันห้าร้อย แต่บัตรราคาแปดร้อยเห็นกันแบบชัดๆเหมือนกันนะก็ติดตามไปได้นะฮะเวลานี้ขออนุญาตยืมมาที่นี่เพื่ออธิบายความหน่อยเอานะขอบพระคุณแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเข้าสู่ของเราแล้วนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับอ่านะฮะคุณโบคุณมิ้นคุณนัทนะครับขอบพระคุณนะครับ เอาละเขามาแล้วเขาไปแล้วแล้วเราจะถามอะไรเริ่มงงใช่ไหมอ่าบทเพลงของเฉลียงนะฮะแล้วก็ทำสบายสบาย ทำหัวใจ
เอกเขนก
เอกเขนก เอาละเอาคำนี้ละมา อ้าวเจ้าหน้าที่ขอออกมาก่อนเมื่อกี้มีเสียงมาบ้างแล้วมา มามาอุปกรณ์พ่อพร้อมเลยโอ้โหเมื่อกี้เราทำสบายสบายทำหัวใจ
เอกเขนก
เอกเขนก
เอกเขนกคืออะไรพ่อ
เอาละมาตรงนี้แหละจะเข้าสู่คำถามของเรานี่แหละถามนะครับเอกเขนกแต่เราจะเน้นไปที่การนอนเอกเขนกใครเคยนอนเอกเขนกหรือไม่ถามว่าการนอนเอกเขนกคือการนอนแบบไหนครับ กอไก่นะนอนเอกเขนกคือ นอนอย่างนี้ครับ นี่เสือเสืออะไรไม่เกี่ยวนะถือว่าเอาตัวเขาเป็นหลักนะนอนนี่ครับนอนหงายเอาศอกยันพื้นครับโอ้โห เดินไปเดินมาคนมาเห็นปุ๊บแหมนอนเอกเขนกใช่ไหม นี่คือกอไก่นะครับหรือขอไข่ครับเชิญคุณขอไข่ไปนะครับ หรือแบบนี้ครับแม่นอนเอกเขนกคือต้องนอนแบบนี้ครับ เสือที่นอนอะไรก็ได้นะหรือพื้นเปล่าก็ได้นะครับแหมแล้วก็จะนอน
ระวังเสือเพื่อนนะฮะ
ท่านี้นะฮะ พับโอ้โห ไม่เหมือนกันครับนอนตะแคงแล้วก็เอาศอกเนี่ยไปยันพื้นไว้อย่างนี้ครับหนึ่งนาทีจับเวลา
สู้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 
เอา
เอาแม่
สมุทรสงครามเสร็จแล้ว
กอไก่ไหม
เหรอ
กอไก่
เรียบร้อยเลย
กอไก่นะฮะกอไก่ตึงนะฮะนอกนั้นขอไข่หมดนะครับโอเคนะครับ
อ่าเวลาจะหมดแล้วเหลือสาม สอง หมดเวลา
กาญจนบุรีสู้
อย่าลืมนะเมื่อวานนี้กาญจนบุรีนำไปสองวันนี้เริ่มขึ้นวันใหม่นี่นะฮะสมุทรสงครามนี่ไม่ใช้เวลาครับนอนมองเสร็จปุ๊บยิ้มปุ้ม กลับไปนั่งรอเลย จะยกอย่างไรพร้อมทั้งหมดนะครับพร้อม
ไข่นะ ไข่นะ
ยกครับเริ่ม ฮะ
เขาเทเลยเหรอ
มาทางเดียวกันคือขอไข่นะฮะแต่ว่าสมุทรสงครามเล่นครั้งนี้คิดเร็วมากเขาเทเลยครับ
เอาละ
ไก่ไก่ไก่
แล้วมันเป็นมันเป็นอะไรที่ผมไม่มั่นใจแล้วผมเริ่มมั่นใจขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งละ
เอาละ ไม่เทไม่ได้แล้วมันมั่นใจขนาดนั้นเหรอแล้วเวลาก็ไม่ได้ใช้เลย
โอ้ยมันไม่มีอะมันมันมันเฮือกสุดท้ายของชีวิตแล้วฮะคุณปัญญาฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะมันเฮือกสุดท้ายของชีวิตแล้วอะไรเกิดก็เกิดเลย
พลาดครับ พลาดแล้วตกรอบเลยนะ
ช่างมัน
อย่ายอมตกนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บอกโอ้ยนอนแบบนอนเอกเขนกเลยนะไม่ทำงานทำการคือเอกเขนก
นอนเอกเขนกอยู่นั่นแหละ
จริงๆก็
อ๋อ
สบายสบายอารมณ์
จะต้องมีหมอนหมอนสามเหลี่ยมด้วยนะ
มีเอ่อแล้วแล้วเท้าลงไป
นะ
อ่า
นะ
แล้วก็เอามือขึ้นมา
สอดไว้ที่ตักแร้
เอาละไปฟังหมอโน้นแล้วนะ เอ๊ะคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบนอนอะไรอยู่เนี่ย
ฮะ
นอนอะไรอยู่เนี่ย
ทำสบายสบายทำ
ทำหัวใจเอกเขนก
บ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเราคำว่าเอกเขนกผมว่ามัน
แล้วแล้วแล้วคุณเจี๊ยบไม่นอนอย่างนี้เหรอฮะ
อย่างนี้เมื่อยฮะอันนี้มันเหมือนพระนอนอยุธยาครับ
อ้าวแล้วคุณตอบได้เยอะแยะเพราะอะไรล่ะครับ
จริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่มั่นใจแบบนู้นนะแต่ว่าอย่างลูกทีมบอกว่าเอไอการนอนแบบนี้มันจะสบายมากเลยแต่ว่าผมว่ามันธรรมดาไปธรรมดาไปจริงๆก็มั่นใจมาทางนี้นี่แหละครับแต่พอเขายกแบบนั้นผมมั่นใจว่าผมเข้ารอบครับ
เอามือเดียวเนี่ยนะเออ อ่า คุณจะเอากอไก่เดียวชนะเขาเทเนี่ยเหรอฮะ
ถูกต้องครับผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
แต่คุณไปคุณไปเหมือนเขา
ครับ
เวลานี้คุณมีชัชนะคือชนะด้วยกอไก่เดียวเนี่ยนะเออคุณสอบคู่เนี่ยเออ
จริงๆแล้วมันเป็นท่านอนที่สบายมากเลยนะครับท่านี้แต่ไม่เกี่ยวกับแบบนี้นั่นน่าอาจจะมีแบบพิงหลังนิดนึงแบบนี้นะฮะมีหมอนอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกสบายมากนี่ก็คือนอนสบายสบายเอกเนก
แล้วก็ไม่รู้เอกเขนกมันสบายหรือไม่สบายไม่ได้มีระบุไว้นะ
ใช่
เออแต่ว่านอนเอกเขนก
แต่เขาเข้าใจว่ามันเป็นการนอนสบายๆแล้วเมื่อกี้พอคิดไปคิดมาเพื่อจะชนะก็ลองหาเหตุผลให้มันฮะ
สบายสบาย อ่า
เอกเขนกอาจจะมาจากการเอนและขนาน
เออ
โอ้โหเอ็นและขนาน
เอน แล้วก็ขนานมือขนานกับพื้นอยู่
สมาและสนธิออกมาเป็นเอกเขนก
เอก เขนก
เฮ้ยมันคิดได้ยังไงวะเต้
เอาล่ะรู้เรื่องเลยนะครับนี่คือโอกาสที่สมุทรสงครามจะ
อันนี้ชนะเลยนะ
ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองหรือจบเรียบร้อยจากกาญจนบุรี
แล้ววิ่งไปนอนวิ่งไปนอนท่านี้ให้หมดเลยนะ
นอนนอน
ใครที่อยู่ทางบ้านกำลังนอนเอกเขนกอยู่ต้องนอน <coughs> ท่านี้ครับ นอนเอกเขนกคือนอนคำตอบนะครับคือ คือ คือ กอไก่นะครับ โอ้ยนอนกันใหญ่แล้วครับโอ้โหนอนใหญ่แล้วครับ นอนหงายแล้วครับเอาศอกลงแล้วครับโอ้โหถ้าตอนนี้นอนเอกเขนกอย่างเต็มที่ กาญจนบุรีนะครับโอ้โห อันนี้ก็เอกเขนกอันนี้ก็เอกเขนกโอ้
เอกเนก
คุณนอนอะไรอยู่ครับ
เอกเนกครับ
โอ้โห
แน่นอนมากเลยเป็นท่า
มากันใหญ่เลยครับ เรียบร้อยเลยกาญจนบุรีถล่มเรียบเลยครับ มาดูคำอธิบายเพื่อจะได้รู้ท่านผู้ชมนะโดยเฉพาะยิ่งเด็กๆก็จะได้รู้นะที่มาที่ไปและเรื่องราวของความเป็นภาษาของไทยเรานะครับ
อย่าบอกมาเองนะขนานนะ
เอกเขนก เป็นคำที่แสดงถึงอาการเอนตัวลงแล้วเอาศอกยันกับพื้นถ้าเป็นการนอนเอกเขนกก็จะเป็นลักษณะของการนอนหงายนี่ระบุเลยนะนอนหงายลงไปแต่เอาศอกยันพื้นไว้ทำให้หลังไม่ติดพื้นถ้าเป็นการนั่งเอกเขนกก็จะนั่งเอนหลังแล้วเอาศอกยันกับพนักเก้าอี้ดูสินะหรือนั่งกับพื้นแล้วเอามือยันพื้นไว้ข้างหลัง แม่ถือว่ากาญจนบุรีได้นอนเอกเขนกสบายใจไปอีกพอสมควรเลยเข้ารอบต่อไปนะครับกาญจนบุรี นะครับเชิญเลยครับ น่าเชิญเลยก่อนแล้ววะและสำหรับคู่ต่อไปนี่สิงห์บุรีสิงห์บุรีนี่มีนะต่อยซันเบ้โอ้โหนักพากย์แล้วรอบรู้หลายอย่างนะเจสัญญัง
ครับ
อืมแล้วก็มาอุทัยธานีคุณบุ๋มปนัดดานี่ก็พิธีกรที่ตะเวนไปทั่วเหมือนกันนะคุณต๊อกสุปกรณ์โอ้โหคนนี้ก็สุดยอดใครจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเข้ารอบต่อไปสักครู่นะครับยกสยาม กลับเข้าสู่รายการยกสยามนะฮะยิ่งเล่นบางคู่นี่ก็อาจจะยื้อกันอย่างยาวนานบางคู่นี่ก็แป๊บเดียวเลยทีเดียวอีกหนึ่งคู่อยู่บนเวทีขวามือของผมน้าต่อยเซมเบ้คุณเจสันยังแล้วก็อีกหลายหลายท่านหลากหลายอาชีพรวมกันเป็นสิบนะฮะสิงห์บุรี จะเจอกับจังหวัดนี้ครับคุณบุ๋มปนัดดาคุณต๊อกสุปกรณ์นะครับลูกทีมอีกรวมเป็นสิบเช่นเดียวกันครับอุทัยธานี
ขณะนี้เป็นการแข่งขันในคู่ที่ แปด สิงห์บุรีนำทัพโดยนักพากย์การ์ตูนขวัญใจเด็กไทยณต๋อยเซมเบ้หัวหน้าทีมประกบมาด้วยนักร้องหนุ่มลูกครึ่งเจสันหยางรองหัวหน้าทีมคุณสาโรจน์เพ็งชะอุ่มประชาสัมพันธ์จังหวัดคุณโกศลขันติธานเจ้าของกิจการซาลาเปาคุณยุทธิพันธ์นุทุรีผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์ครูว่าที่เรืออากาศตรีสำราญอิบรอฮิมทหารอากาศคุณอลิสราอาชานุสรณ์ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนคุณวรนุชพงพานักศึกษาคุณจิรดาคำดีนักจัดรายการวิทยุชุมชนคุณสุมนสุขบางพงศ์อาจารย์ ส่วนทางด้านอุทัยธานีก็นำโดยหัวหน้าทีมสาวสวยดีกรีนางสาวไทยคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเสริมทัพมาด้วยนักแสดงหนุ่มมาทะเลนคุณต๊อกสุปกรณ์รองหัวหน้าทีมคุณภูนศักดิ์วานิชวิเศษกุลนายอำเภอคุณชัยรัตน์ศรีรัตนะนักวิชาการวัฒนธรรมคุณปิยวัฒน์สิงห์เรืองปลัดอำเภอเลขานุการรองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณเบญญาภารัชตะธนชาติครูสอนลีลาระดับชาติคุณสุนีภูลสุขเสริมสาธารณสุขอำเภอคุณสำราญแขมพยัคฆ์รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งคุณสุรยุทธ์รุดรการนักบริหารการศึกษาคุณสตวัฒน์ทิติชลาดลนักจัดรายการวิทยุการแข่งขันในนัดนี้ทีมใดจะสามารถคว้าชัยไปครองได้ตามไปลุ้นได้พร้อมๆกันเลยครับ
พร้อมข้อหนึ่งคะแนนที่หนึ่งเที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักไปเที่ยวที่จังหวัด กาญจนบุรีพร้อมทรูมูฟครับมา เชิญชม
ชาวสยามทุกท่านแพ็คกระเป๋าเตรียมพร้อมไปเที่ยวกับยกสยามแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะเดินทางไปดื่มด่ำธรรมชาติกันที่ตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกันครับโดยบรรยากาศที่ห้วยเขย่งนี้เรียกได้ว่าสวยไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวประกอบกับสายหมอกบางๆที่ปกคลุมทิวเขาที่ไม่ต้องขึ้นไปถึงภาคเหนือก็สามารถหาชมได้ โดยถ้าหากมาที่ห้วยเขย่งนี้สิ่งแรกที่จะต้องลองก็คือการลงน้ำล่องแพไม้ไผ่ซึ่งเป็นกิจกรรมสัมผัสธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าถ้าไม่ได้ลองแล้วจะเสียใจ จากนั้นมาต่อกันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่พรุปูราชินีซึ่งในช่วงหน้าฝนเราสามารถพบเห็นปูราชินีได้และปูชนิดนี้ก็จะมีที่จังหวัดกาญจนบุรีแห่งเดียวในประเทศไทยโดยปูราชินีจะมีลักษณะของสีอยู่สามสีโดยปากและขามีสีแดงและส้มก้ามมีสีขาวและกระดองมีสีน้ำเงินอมม่วงเชื่อว่าสามารถเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆตามฤดูกาลแหมเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าตำบลห้วยเขย่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าไปสัมผัสอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ
เอาละ เราพาไปเที่ยวไทยนี่หลายหลายที่หลายหลายแห่งเลยใครได้เคยไปไหมครับ ไม่มีไม่มีไม่มีทางนี้ไม่มี
มีไหม
พอๆกันพอๆกัน นี่คือชื่อของตำบลห้วยขยงอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีถามว่า <laughs> ชื่ออุ้ยหัวเราะมีความสุขชื่อตอตำบลห้วยขยงกาญจนบุรีชื่อห้วยขยงมีที่มาจากอะไรครับ ประชุมยังยังยังไม่ได้ถามเลย ฟิตมาก ฟิตมากเลยกอไก่ครับชัดเจนอยู่แล้วห้วยขยงห้วยขยง มีที่มาจากสิ่งนี้ครับ ปู ไม่ใช่หรอครับ มีที่มาจากขอไข่ครับกะเหรี่ยง กอไก่ปูขอไข่กะเหรี่ยงครับหนึ่งนาทีจับเวลาเอาละประชุมครับ ชื่อห้วยขยงกาญจนบุรีมีที่มาจากอะไรกอไก่ปูขอไข่กะเหรี่ยงครับ ใครจะยกอะไรทั้งหมดนะครับพร้อม ยกครับ ทางนี้ขอไข่เออนั่นอะไรครับ ขอไข่เป็นส่วนใหญ่นะทางสิงห์บุรีทางนั้นอ้าวเหมือนกันนี่เท่ากัน โอ้โห เอาละมาสิงห์บุรีหนักไปทางขอไข่ครับอ่าด้วยเหตุอะไร
ที่ห้วยเขย่งเนี่ยจะมีกระเหรี่ยงอยู่แล้วก็จะอยู่แถวๆปลายห้วยขาแข้งของอุทัยธานีนะครับกาญจนบุรีเนี่ย
แล้วแล้วไงเขา
ภาษาคำว่าห้วยเขย่งมันน่าจะเป็นภาษากะเหรี่ยงคือสำเนียงเนี่ยน่าจะเป็นกะเหรี่ยงแน่นอนแต่ว่าไอ้คำว่าเขย่งเนี่ยอาจจะเป็นกิริยาเขย่งของคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอ้าไม่แน่ใจจะไปบอกลูกทีมอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
สันนิษฐานเอา
เขย่งเอ้า
ลูกทีมเห็นด้วยค่ะ
แล้วบอกว่าที่คนแรกมันกะเหรี่ยง
ทางด้านนี้นะฮะดูจากจำนวนพื้นที่คนอยู่ดั้งเดิมหรือเปล่าฮะหรือว่า
อุทัยธานีมีกะเหรี่ยงเยอะนะครับอย่างห้วยขาแข้งเนี่ยยังเรียกว่าห้วยขาแข็งเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็เพี้ยนผิดเพี้ยนไป
เป็นการเพี้ยนค่ะแต่ก่อนเรียกห้วยขาแข็ง
แล้วก็เพี้ยนอะไร
เป็นห้วยขาแข็ง
แล้วเขย่งมันจะอะไร
เขย่งก็คือวิธีการเดินของกะเหรี่ยงนี่เองนะครับผิดเพี้ยน
เดินไม่เหมือนกับ ปกติอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าต้องเดินขึ้นเขา
คนไทยเดินยังไงฮะคนไทยเดินยังไงฮะคนทั่วไปเดินยังไงฮะ
คนทั่วไปคนไทยเดินเข้าเข้าป่าก็เดินอย่างนี้ครับผม
กะเหรี่ยงเดินไงฮะ
กะเหรี่ยงเขาเดินเหมือนเอวิสนะครับ
เอ้ย กลับกลับนั่งที่ได้แล้วครับ
คืออย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดเคยเดินป่าเนี่ยนะฮะ มีทากดูดเลือดเยอะครับอาจจะมาจากคำว่าห้วยขยงก็ได้ฮะ
โอ้
แล้วพอหลังๆก็เป็นขยง
อีกหน่อยก็เป็นห้วยอี
โอ้พวกทากพวกนี้มันมีเรดาร์
โอ้โห
เขาจะวัด
เรดาร์แล้ว
ความร้อน
คุณปัญญาถามอะไรเรื่องสาระกับพี่ต๊อกนี่ฉันเหรอคะ
หรือว่าหอยทาก
สาระไม่เคย
ออกมาเหมือนกันก็เลยยังได้เปรียบอยู่นะถ้าถูกด้วยขอไข่ก็คือเรื่องราวของกะเหรี่ยงก็ถือว่าภาคภูมิใจแต่ถ้าถูกด้วยปูนี่ก็พิจารณาตัวเองทั้งสองจังหวัดเลยนะครับเอาละฮะมาแล้วคำตอบห้วยเขย่งกาญจนบุรีมีที่มาจากอะไรทั้งหมดบอกว่ากะเหรี่ยงถ้าตอบว่ากะเหรี่ยงถึงจะภาคภูมิใจนะจ๊ะ คำตอบคือคือมีที่มาจากจาก กะเหรี่ยงนะครับ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้คุณเลยเฮดีใจทั้งคู่เลย ทีนี้ที่มาที่ไปเนี่ยเกี่ยวกับชาวกะเหรี่ยงเพราะอะไรมีการไปเหยียบปูหรือเจอหอยทากหรือว่าพื้นร้อนกันแน่ ความเป็นมาของห้วยเขย่งเกิดจากสมัยก่อนชาวบ้านแถบนี้เลี้ยงช้างเริ่มไม่เกี่ยวแล้วนะฮะ เอาไว้ลากซุง แล้วก็ลากซุงต่อมาครับผู้ที่เลี้ยงเนี่ยถูกช้างตกมันเหยียบตายครับ ก็ยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่นะฮะตายบริเวณลำห้วยตรงนี้แหละครับชาวบ้านก็เลยเรียกชื่อลำห้วยเนี่ยตามผู้ที่ได้วายชนไปคนคนนั้นชื่อว่าพระเขย่งครับ เป็นชื่อของบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับลีลาที่มาใดๆมาเลยนะฮะต่อมาก็เหลือเพียงห้วยเขย่งตัดคำว่าพระพระไม่ได้เป็นภิกษุสงฆ์ด้วยนะเป็นภาษากะเหรี่ยงนี่นะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นวีรกรรมของนายกะเหรี่ยงที่เขย่ง
ช้างช้างเหยียบตายครับแต่ว่าเป็นชื่อก็เป็นตำนานมาแต่ว่าถือว่าเก่งทั้งคู่นะครับหนึ่งเท่ากันนะครับ ยังพอได้ต้องการสี่ข้ออันนี้สปีดคู่ปุ๊บไปข้อเดียวเหลืออีกสามข้อใครจะได้ก่อนและครบก่อนก็เป็นผู้ชนะเข้ารอบไปใครแพ้ตกรอบตามต่อพรุ่งนี้นะครับยกยามครับสวัสดีครับ